ครับผมสวัสดีครับ โดนโดน โดนเติบแล้วพี่น้องบ่ได้เฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องเบิ่งเลย ทอดปลาครับทอดปลาปลาเทรา ปลาหน่อยๆว่าสิหมกแล้วไปใส่มา ก็เลยทอดเอาดีกว่าครับทอดกรอบข้าวเหนียวร้อนๆก็แกงเห็ดพี่น้อง เนี่ยเราไปเก็บเห็ดมา เห็ดอันนี้เพิ่งครับผมเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งแต่ว่าใส่เห็ดเพาะมาจากไทยน้ำตกที่ผมเอามา ทางก็กำลังนึ่งข้าวแกงเห็ด นี่ครับ เห็ดเพาะน้ำน้ำยะนางใส่ละ ปรุงเรียบร้อยพี่น้อง บ่ได้ถ่ายตอนปรุงเลย เห็ดสดๆต้มน้ำทิ้งก่อน ก็มาแกงครับ ใส่เห็ดเพาะนำ แล้วผักอีตูใส่นำ นี่เต้เป็น ต้นส้มพี่น้อง อยู่ข้างนอกที่เขากินส้มคือบักขามเปียกเขา ข้าวเหนียวฮ้อนๆขาวๆพี่น้อง หนึ่งหอมๆทอดปลาเขาเข้ามาแล้ว ของสมพี่น้องของสมนี่ตัวนี้ใส่แกงเห็ดครับ ยำกรึบๆเลย มองสุกก็มี เก็บจากต้นครับผมใส่แกงเห็ด ใส่ผักอีตูเลย หอม ปิดไฟเลยปัด
หืมเผิงมึงไปใส่เนี่ย หืม
ไม่ได้ข้างนอกเนาะ จะได้กินบ่พี่น้องคนๆเลยครับกับน้ำยาหน้าเมืองสีสัน เดี๋ยวมาปิดฝาไว้ให้มันอบอ้วนจักหน่อยค่อยพร้อมเสิร์ฟ นะครับคนละถ้วยเลยพี่น้อง เอาบ่พ่อ เอาบ่เนี่ย ดอกนี่แม่เห็ดเพาะไหม งานเห็ดเพาะเถาบ่
โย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 
อืม หอมๆครับ
ใหญ่
เขามาให้ตั้งแต่ที่โน่นอยู่ที่ไทยแล้วแต่ที่โน่
นะครับแซ่บๆด้วยกัน คนละถ้วยเลยพี่น้องแกงเห็ดเผิ่งใส่เห็ดเผาะ แตงโม
ที่ทำงานเหรอ
ฮะ
ม่วงสุกครับผม
ที่ทำงานเหรอ
ย่างเนื้อทอดเนื้อ
เหรอ
ผัดเห็ดเป๋าฮื้อ
คุณครู โรงเรียนนะ
ไหนเฮ็ดหยัง
ทอดปลาครับผม
ไม่รู้เขาก็ให้ใบอันนั้นที่โน่ด้วย
ข้าวเหนียวฮ้อนๆมาครับ แม่เราเปรี้ยวหลานว่าหั่นเรากินอันนี้ไปแล้วเก็บเห็ดมาเมียว่าหั่นก็พอแล้ว มาใส่คนละถ้วยคนละจานกันครับ กินตัวนั้นเลยบ่
บ่อันนี้นี่ปลาติโน่ตกได้เด้ เอาจริง
แม่แล้วแย่งเบ็ดป่ะพี่
นี่เบิ้ง นี่ปลาติโน่ตกแต่แค่เป็นเป็ดปั๊ปปี้เฉยๆ ติโน่เป็นคนเอาขึ้นนี่อันนี้นี่ที่ปั๊ปปี้ตกนี่
เออ ปลากินเบ็ดแล้วก็เอาขึ้นเนาะ
อืม
นี่ไงปลา
ปลาที่ติโน่ตก
ปลาชิโน่ นี่ครับเจียวพริกอันนี้พี่น้องมาครับ
ไอไออันนี้ไอเจตัวล้อเลยอันนี้วันนี้เขาเฟียโหลกันเลยเจ็ดโมงที่อีทอร์ทูส
แซ่บๆเหมือนกัน อืม
นี่เดี๋ยวจับเห็ดเผาะไปมามาบักกินเห็ดเผาะ
กรอบกรอบด้วย พ่วงไปปลาไฟหมอนเอาหัวมาแบงออก
กินเห็ดเผาะไม่เป็น
เห็นแล้วซักตาย
อืม
นะครับ
แบบใหญ่หรือเห็ดเผาะ
เอาแบงให้พอออกน้ำหอมแบบนี้ ผัดเห็ดเป๋าเหือใส่อัน ผสมหอดเห็ดด่างฝานำ ใส่หมูพี่น้อง
อันนี้
เดี๋ยวก่อนมามา
เอามาทำแบบนี้ โอ
โอ้
เสียงเลย
้
กินเอี่ยมเราก็เอี่ยมเบิกเอือกบ่เสีย
อืม
เอาดอกไว้ เอา
ไม่ไปทำงานอยู่บ่วันนี้
ไม่ไปเพราะจิโน่รู้ว่าจะไปตกปลา
ฮ้อน
อืม ไปจบเลยค่ะ หัวแกงเห็ดไป ปลาทอด โอ้แต่มันงานยากเว้ย พรุ่งนี้ไปไหนครับ แล้วกินปลาเจโน่บางมันแสบป่ะ
อืม
แซ่บมันปลาปะปีบ่
แซ่บจริง
อืม
หัวก็ไม่กิน หัวก็อร่อย
มันก็ไหนเบิร์ดโตแล้วมันกรอบ
ไอเจ็ดเป็นคนบอกให้ทำกรอบไง
เข้ามา
ตกปลาเล็กแล้วก็มาทำกรอบ เพื่อนจิโน่บ้ามาก เขาไป
เป็นปลาเทราปลาเทรา
เขาขับจักรยานไปตรงเอาหูใช่ไหม ไปตกปลา
แล้วป้าพี่น้องเห็นที่ว่าเอามาก่อยมันเป็นปลานะพี่น้อง
ไม่มีอนุญาต
เขาเบอร์ลาบอ
เป็นปลาเป็ดจ้าครับ
ไม่มีคนเห็น
บ่มีได้อยู่ไทยครับมาไอซ์แลนด์แหละ
เขา
เขาด่ามันแบบ
รู้ไหม ถ้าจิตตกเราต้องเกิดสิ่งอันนี้นี่หนึ่งอันนี้หนึ่งแสน
อืม
แต่ถ้าคนเห็นเขานั้นเพิ่มไปอีก
อืม
สองแสนสามแสน
เขาบอกว่าไม่รู้
ไม่รู้ก็ต้องรู้
อืม
<laughs> เราไม่รู้เนาะไม่รู้อะไรกันก็โม
เพิ่มมีป้าย
มันต้องมีป้าย
ก็มันไม่มีไง
นี่
มี
ไม่อยู่บอก
ไม่งั้น
เดี๋ยวหัวจะมีแล้วล่ะ
จิโน่รู้ว่าเขาตกตรงข้างล่างสะพานนั้น
เพื่อนคนไหน
เพื่อนจิโน่เลยแหละ
เดี๋ยวหนูเห็นที่แม่มาส่งเห็นบอลในเมสเซนเจอร์ ที่รถเหลืองรถบัสเหลืองน่ะรู้ไหมเขาทำเป็นอันนี้
เออเห็นแล้ว อืมจิโน่รู้ว่าเขาอันนี้
ร้านขายกาแฟ อากาศดีๆไปถ่ายรูปเล่นบ่
ส่วนก็ไป
เป็นข้างในเป็นกาแฟร้านกาแฟอย่างดีเลย
อืม
มีไฟบีบแบบบีบแบบด้วย
เขาน่าจะทำปลา
เมื่อท้ายร้อนปุ้งเลยพี่น้อง เออป้าถอดใส่แป้งนะครับเบื้องต้นบติดกระทะ
โอ้
โอ้โอ้สวยอย่าง
ยังโม่โม่เขาเนาะ
หืม หืม
ไม่ใช่รถคันนี้ที่มางานซีอยู่บ่เอามาจอดเหมือน ตรงเหมือน
มันขี่ได้อยู่บ่มันเขา
หืม
โยกมาจอดเอา
หืมขี่ได้เห็นอยู่
เขาทำที่นั่งข้างนอกอย่างดี
อังกี้
อืม
อังกี้ไปลัสมันเนี่ยพรุ่งนี้
หัวกับหางก็กินได้
งานเขาศุกร์เสาร์อาทิตย์ไง งานอะไรทำไมเนี่ย
เขาบอกว่าให้กินหัวกับหางหาปลาจะได้หมาน
แมนบอ
แมว ว่าตกปลาจะได้ได้ปลาเยอะ มันเป็นเคส
หัวมันแบบแสบมันกรอบเลย
หืม
กินหัวอาหาร
เขาก็มันเป็นเคสจริง
ที่กินโตบ่ไปที่ไปกินตัวมัน
ๆนักล่า นักล่าปลาเขาต้องกินหัวกับหางด้วยหาปลาก็จะได้หมาน
ที่ที่ไปที่ไปกินตัวมันไป
จิโน่เนี่ยนักล่าปลาของแท้
ก็กินตัวด้วย ถ้ากินหัวหางจะได้กินเนื้อบ่เว้ยต้องกินเนื้อกินหัวกินหางด้วย ตกปลาจะได้หมาน
ท้องมันกรอบเลย
ถ้าฝนไม่ตกนะอยู่ต่อ
อืมฝนมันตกอ่ะ
อืม โยนไปแป๊บเดียวเบ็ดก็อันนี้
พรุ่งนี้อากาศดี
มันก็กินเลย แต่เราไปตกในฟาร์มเขาเลย
ตอนนี้ลาป้าหน่อยก่อน ปลาใหญ่มันบ่ค่อยหลาย อากาศดีค่อยสิไปปลาใหญ่
พรุ่งนี้อากาศไม่อร่อย
อากาศดี
ลิลลี่ถามว่าอันนี้
นี่เลยทำงานอยู่บ่
เมื่อ ลิลลี่ไปถามเมื่อวานว่า จิโน่ไปตกปลาตรงไหนจิโน่บอกเอาโซลอันนี้ฟาร์มผู้สาวอเล็กเขาก็บอกได้อันนี้อนุญาตแล้วบอกได้แล้ว
เดี๋ยวเนาะ
ไอ้เล็กมันมาหูเต้นนั่นว่าฟาร์มผู้สาวมันแบบนี้
รู้
โอ้โหฟาร์มผู้สาวถูก
ไปแล้ว
พาแต่ผู้สาวไปตกแค่กระใบ
มันรู้ว่าดีนะ
นอนก็แบบบอกว่าพาเพื่อนไปปีเขายังมันไม่ค่อยหูนำ
มันเปลี่ยนสีเข้าไปให้หมดแล้วมันยิงปลาไหลด้วย
เออพาไปกับมามา หัวเขาไม่นั่งกินนั่ง
อืม
เบ็ดเราห้าหกคำเนาะ
อืมแล้วก็ห้ามจม นี่ด้วย
พากระสีไป
อืม
แน่นหนา
เอาผ้าห่มไปด้วย
เขาก็อยู่ของเขานะ
ไปขึ้นพี่จะนอให้แล้วน่ะ
ด้วย
จะเป็นสมอย่างพี่น้องสมงัว
มันใส่อันนี้มันแบบเป็นผู้ผุยอย่างไรเนาะ
นะ
เพราะยานางอันนี้มันมาคือแบบ
อืม ยะนางบดเนาะ
อืม
เนื้อน้ำไม่เอาน้ำมากินด้วย น้ำอะไร
ไป
เฮ็ดนี่กินหลายก็ดีกินกินอันนี้ก็อันนี้พี่น้องเป็นยาระบายดี
Come here. Mama, come here. Come here.
แต่พักกี่ขาด
อืม อ่ามัน
แค่แบบกี่ขาด
Come here. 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 Oh. Come here. Come here.
อืม
มันแรงเนี่ยหนูก็มาถึงแล้ว
ดอกนี่
Cartiano.
มืออื่นอาจก็ไม่เรียนน้ำแบบแบบ
อืม
โอ้
อืม
เขาบอกว่ากินอะไรนะ
แฮมเบอร์เกอร์หมดเลยบ่
คือว่า
หืม
หมดแล้ว
ของป๊อปปี้มา
หมดแล้ว
โอ้
ถ้าบอกไม่กิน หางกับหน้ามันไม่เป็นตัวได้เลย
แหมมาแล้ว
มันตัวใหญ่
ไอ้ตัวนี้นี่
ไม่หน่อยเดี๋ยวไปครับ
อร่อยบ่
ไม่รู้
มองกลางเนอะ
บ่มีดอก
ไม่มี
กรอบหมดแล้ว ฟังเลยเสียงกินเป็นหยังมาสิเนาะ
อืม อืม
สื่อเสียมน้ำนะอยากคำ ปลาพี่เดโน่แซ่บบ่
แล้วเป็ดตกได้แค่สามสี่ตัวที่เราได้ทั้งหมดเลย นี่นักล่าของแท้
นะ
หน่อย
บูกับย่าไปไหน
โอ้อาบน้ำมั้
บ้าน
หางมันหางมัน
ชื่อหม่อน หม่อนไส้หม่อน
โน่กำลังดูเขาตกเป็ดปลาย
ดูทำไม
ดูไว้ให้มันจำไง
โอ้ยป้าปีก็ยังหัดหา
รู้อยู่จะดูไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็รู้แหละ
ก็จับจังหวะให้มันได้ โอกาสดีๆเดี๋ยวพาไปโชว์ฝีมือ
พรุ่งนี้ไง
ทำงาน
ที่เราต้องลองไปตกอยู่ตรงเขื่อน
เขื่อนไหน
อืม ไม่ได้หรอก
เขื่อนไหนล่ะ
ต้องไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
เขื่อนอะไร
ทางไปถึงเรือ ที่เราไปเขาขาย
น้ำมันไหลแรง
มันไม่มีปลาน้ำมันอันนี้
นี่
น้ำไม่มีหรอก ตรงที่เราไปเข้าค่ายหรอกนะ
ใกล้
ตรงที่กำแพงน้ำเหรอ
อืมอืม
อืม ไม่รู้ เป็นตัวน่ากลัว
บอกว่าไปเลยลงมาถุนหมามันก็เปลี่ยนใส่ไปขายอย่างก็อยู่
อืม
ว่าจะไปตกกันหมองเขื่อนเลยเดี๋ยว
เผื่อกำแพงมันอันนี้ไง
อืมไม่ใช่ของ
เว้ย แลนมาสองนะ
มันต้องกินกับแจ่วมะขามเปียกกระแสบเนาะ แจ่วหน้ามะขามเปียก อืม
กินดีปานนี้มันจะไปตกอยู่
ใช่
อืม
ใช่
ไม่โน่
ไม่น่ากินเพราะว่าป้าเป็ดบอกมันได้ปลา
อืมก็กินมันก็ได้ไง
เจ๊โน่หนังอันนี้มันเข้าแล้ววันวันศุกร์ตอนค่ำๆเราดู เปิดใส่ลำโพงใหญ่ดู
นังเลย
พี่นาคสี่ หนังเนี่ยสิ ห้ามไปลอยดูก่อนนะ ดูพร้อมกัน หมอบักลำไยหอนต้มน้ำลำไย
โอ้
ก็หาออกไปออก
ชวนชวนพี่รุ่มมาดูด้วย
ไปตกปลา
จิโน่ให้ชุดป๊อปปี้ดูแล้ว สี่หมื่น
เพิ่งมาผมต้องซื้อ ครีมเนี่ยมันจะหมดแล้ว
อืม
แล้วก็ว่าจะซื้อใหม่อีก
จะเลิก
ปีหน้าถ้าเริ่มไปตก ปีนี้บอมไปก่อน
เรื่องของ กินได้หมดนะปลา เขาเหลือเธอเครื่องเห็ดแบบเหงื่อแตกเลยพี่น้อง <laughs> เครื่องเห็ดหอน เปิดมาเมียนมันด้วย
ผู้สาวอเล็กถามจิโน่ว่าไปตกทำไม
นะ
จิโน่บอกฟาร์มตูนั่นแหละ
ทัวไม่เคยไปบ่บ่ ฟาร์มอัมมาคือ
มองได้มีน้ำกับมองนั่นแล้วก็มีปลาว่าซั่น ตัวใหญ่สู่ตัวหน่อยปะได้เด้อ พี่น้องตัวน้อยแซ่บ ทีหลังตัวตัวใหญ่ก็ปล่อยไป
เอาหน้ามันมาให้จิโน่นี่
มากกับหาง หัว นี่มันกินได้เลย
ที่จิโน่กินเพราะป๊อปปี้บอกมันได้ปลา
นี่อร่อย
ถ้าป๊อปปี้มันบอกจิโน่ก็ไม่กิน
แต่ นี่เด็กกินหยัง กินโตมันบ่
มือกระสู้มันเนาะ
เออ
อย่าซิมบ่น้องมาให้ซิม อืม พี่ปลาพี่โน่ตกได้เนี่ย แซ่บบ่ อืม
แซ่บบอ
อืม
ถ้าไม่ไปแซ่บไม่ไปอีกเลย อืม อืม
มองอันนี้ใช่ปะ
ระวังค่ะ
กุชชี่ที่ได้ไปผ่าตัดปะ
อืม อืม
หืม
เอ้ยยำพักกันนี่มะขาม
โนหลันได้ไปกับพี่นี่ไปตกปลาทุกรอบเลย
ไปล่ะ
เพื่อนจิโน่
นี่มาส่วนมาตกปลาเนาะ
มันไม่ได้ไปซื้อกระไปไงถ้าไปก็ติดชวนมา
โอ้บ้านเขาอยู่ที่กระใบเนาะ
อืม
ส่วนเขาก็ไป
อืม
เขาไปแน่นอนแหละ
เลยเหรอ
บ้านเขาอยู่ตรงไหน
บ้านเขาอยู่ตรง
เราไปที่กระใบแล้วก็คือรับเขาไปได้
แค่ตรงไปแล้วก็เห็นเลย
ก็คือมาก
เขายิ่งไม่เขายิ่งบอกว่าไม่มีอะไรทำที่ซิกใบ ไม่มีเพื่อน
คนเหมือนเทกับใบบ่มีเพื่อนเลยบ่เด้อ
ซิกใบเป็นที่เงียบ เขาบอกว่า อยู่ที่นู่น
สมัยนั้นเน็ตก็ไม่มีเลย
มันก็ว่าคือแฮดลานน่ะเนาะแฮดลานมันมีร้านนู้นร้านนั้นร้าน
อืม อืมเขาก็บอกเขาก็บอกว่า
โตลงโรเรีย
นี้ นี้ไม่ค่อยได้มีแต่เล่นเกมเขาเบื่อเล่นเกมแล้ว
ผู้สาวเขาบ่คุยนำ
คุยพูด ใครบอกไม่มีผู้สาว
เพื่อนจีโน่
หืม
โอ้ โอ้ no
เออพี่น้องแซ่บๆในการทีมเนี่ย
no
ต้น
คลิปไหนเจอกัน
สี่ต้น
หืม
เอ้ย
นะครับแซ่บๆเนี่ยจังหวะกันคลิปหน้าพี่น้อง
อุ้ยเปิดจริง
สินั่งอยู่ เจอกันคลิปหน้าครับ